ผมเจอเป็นพันคอมเมนต์ครับที่ว่าพูดมาแล้วผมก็รู้สึกว่า มันจริงมันจริงมันจริงแล้วผมก็มันจริง ผมไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขา
เพลงนี้เนื้อเพลงดีจริง
สองคนถึงได้มาพบกัน เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กันฉันไม่เคยสวนพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่าเรื่องมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง
เข้าเรื่องเลยครับผม
ล่าสุดเป็นห่วงกันเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับใช่เป็นเรื่องปกตินะครับผม ใช่
เป็นเรื่องปกติ
มันไม่เกิดอะไรขึ้นพี่ผมอ่ะผมไม่อยากพูดเรื่องนี้ผมแม่งโดนด่าตลอดผมอยากพูดคำว่า ผมก็พอสูงอายุแล้วกันผมไม่ใช่คำว่าโตแล้วผมก็พอที่จะแบบว่าแยกแยะออกว่าอะไรควรไม่ควรนะครับแต่ว่าผมต้องพูดสั้นๆก่อนที่ผมจะตลกเนี่ยผมจะพูดสั้นๆก่อนว่า ตัวผมอ่ะก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมมีคำถามที่ผมก็อยากรู้ผมไม่ใช่งองแงงขั้นที่ว่าแบบอยู่ดีแบบเฮ้ย ใครไม่ตอบคือคนรู้จักผมอะผมเป็นผู้ใหญ่พอในการทำงานหรืออะไรเบื้องหลังเนี่ยนะครับผมแต่ผมก็มีบางคำถามที่ผมอยากรู้ แล้วก็มีบางคนใกล้ตัวเขาที่ผมก็อยากมีโอกาสเจอบ้างเหมือนที่ผมพาทุกๆสิ่งที่ได้เจอนั่นแหละครับไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่านั่นแหละมาก็ผมทำอะไรลงไปไม่รู้นะครับก็ขอโทษแล้วกันถ้ามันไม่พอใจใครนะครับก็มาเรามาตลกกันต่อ
แต่ว่าแล้วเราได้เคลียร์กันหรือยังเขาตอบแชทเราหรือยังคะ
ยังสำหรับผมยังก็ยังไม่ได้ เนี่ยพอพูดปุ๊บเดี๋ยวก็นู่นนี่แต่ผมเป็นคนไม่ชอบโกหกนะครับก็คือว่าถ้าผมก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรที่หลายอย่างหรือว่าก็เดี๋ยวว่าผมสักวันเราก็คงได้มีโอกาสเจอใครใกล้ๆตัวเขาบ้างเหมือนที่เราอยากเจอเนี่ยเนาะก็คงจะเป็นอะไรที่ดีน่ารักก็ยังย้ำว่าก็เป็นคนที่น่ารักมากๆครับผมใช่ จริงๆแฟนคลับเนี่ยมีหลายฝ่ายมากอยู่แล้วตั้งแต่ผมพาเขาเข้ามาแล้วก็ได้คุยกันได้สอนได้อะไรให้แบบว่าแต่ละอย่างให้เขามีความน่ารักความอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ระหว่างทางมันก็เจอแฟนคลับที่แตกแยกกันบ้างอะไรเงี้ยจริงๆตัวผมก็เป็นคนที่อดทนมากสุดนะครับในหลายๆอย่างเพราะว่าผมเนี่ยถ้าใครติดตามเนี่ยคนที่ไม่ได้เข้ามาใหม่เนี่ยคงจะทราบเลยว่ามีดราม่าอะไรบ้างและทุกครั้งเนี่ยผมจะเป็นคนที่กระโดดลงไปรับจริงๆนะผมกระโดดลงไปรับทั้งที่ผมรู้ว่าผมจะต้องโดนด่าอาทิตย์นึงจะต้องโดนด่าเดือนนึงทั้งที่เรื่องนั้นผมไม่ได้สร้างอะไรมาเลยแล้วผมก็ทุ่มเทหลายๆอย่างมากมันก็เลยว่าอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ผมก็คงไม่ได้อดทนมากพอเหมือนที่ผมพูดหรือว่าไม่ได้เก่งไม่ได้แบบรับผิดชอบคำพูดของผมได้มากพอแต่บางเรื่องเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณอยากรู้เองนี่ใช่ป่ะผมว่าบางทีผมเงียบหลายอย่างมากแต่พวกคุณเป็นคนที่มาจี้ผมเองเป็นคนที่อยากรู้พอผมพูดอะไรผมก็ผิดพอผมเงียบไม่พูดผมก็ผิดแล้วก็ต้องอยู่แบบเงียบๆอะไรไปผมเลยรู้สึกว่า เราเริ่มต้นด้วยให้ทุกคนมาเห็นแล้วเราก็ย้ำตลอดนะครับว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามาจีบให้พวกคุณดู พวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิตอนที่เราคุยกันไม่รู้เรื่องบ้าง พวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิตอนที่พวกคุณอยากเห็นน่ะ พวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิวันที่ว่าเรามีปัญหากันบ้าง เราคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างเพราะพวกคุณอยากเห็นไม่ใช่หรอ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำมาแล้วก็ ผมก็ต้องยอมรับด้วยในความผิดพลาดของผมหลายๆอย่าง พวกคุณก็ต้องยอมรับด้วยเพราะว่าพวกคุณเป็นคนกดดันให้ผมออกมาพูดในบางสิ่งบางอย่าง และลองทบทวนคำพูดของผมบางทีผมก็ ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผิดไหมแต่ว่าผมข้อเสียของผมก็คือผมเป็นคนชอบพูดจริงนั่นแหละใช่
แล้วสบายใจขึ้นยังเนี่ย
ก็ สบายใจขึ้นไหมสบายผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมจะสบายใจไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรครับผม
ผมบอกว่า
ก็
ในสิ่งที่เรายังไม่ได้คำตอบจากกามินนะคะมันทำให้เรามันรบกวนจิตใจเรายังไงบ้างหรือมันค้างคาใจเรายังไงบ้างคะ
ผมว่าเนี่ยมัน ค้างคาหลายๆเรื่องมันก็มีอยู่แล้วแหละเหมือนบางทีเราก็อยากรู้จักอะไรให้มากขึ้นอยากรู้จักครอบครัวเขาได้อยากเห็นได้อยากอะไรเงี้ยถ้ามันมีโอกาสมันก็จะดีมากๆเลยนะครับเหมือนที่ผมได้ทำอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าถ้าทุกคนยังมีความสุขนะครับผมก็ยังย้ำคำเดิมเวลาผมเห็นทุกคนมีความสุขผมก็
บางเรื่อง
มีความสุขด้วยนะครับถึงว่ามันจะมีเรื่องคงเครียดอะไรเข้ามา ในบ้างในชีวิตบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังจบด้วยว่าถ้าทุกคนมีความสุขผมก็จะทำแล้วก็อยู่ตรงนี้เรื่อยๆครับผม
อืม
โอกาสที่บินไปผมต้องบอกว่าเรื่องนึงนะครับที่พวกคุณควร ที่เพื่อนๆควรทราบไว้เลยคือว่าคนที่ติดตามอะเนาะบางคนอ่ะ บางคำตอบเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับผมพูดไปแล้วว่าถ้า ผมทำไมผมจะไม่อยากไปผมพูดกับทุกคนตั้งแต่แรกแล้วว่าผมมาขอไปตั้งแต่ แรกๆแล้วผมอยากไปมากนะครับผมอยากไปหาเขานั่นแหละตอนแรกก็คืออยากไปหลายรอบมากนะครับแต่ว่าในเมื่อคนคนหนึ่งเขาไม่ได้สะดวกให้เราไปและพวกคุณอ่ะอย่าทำให้เขาต้องมาตอบคำถามหรืออย่าทำให้พวกเขาต้อง มาตอบตามใจพวกคุณเพราะความกดดันของพวกคุณมันสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนคำเดิมที่ผมอาจจะผิดพลาดหน่อยนะครับตรงที่ผมพูดว่าจริงๆให้ทุกอย่างมันพร้อมแล้วก็ให้มันเป็นไปตามนั้นถ้าเขาอยากให้ผมไปทำไมผมจะไม่อยากไปใช่ไหมถ้าผมมีโอกาสได้ไปด้วยความเต็มใจโดยที่ตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ใช่โดนเพื่อนๆกดดันแล้วค่อยมาให้ไปและที่สำคัญสุดทุกคนก็ได้ยินอยู่ว่าเขาต้องกลับไปทำงานงานอะไรพวกคุณรู้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสทราบเลยไม่ได้ทราบผมก็ถามต่อหน้าพวกคุณน่ะผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ทราบเลยนะครับว่าเขากลับไปทำงานอะไรบ้างมีงานอะไรของเขาบ้างแต่ให้ผมเดาๆหลายๆอย่างมันก็มีเดาไว้อยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ผมไม่ทราบว่าเรื่อง วัฒนธรรมหรืออะไรหรือเปล่าที่ว่ามันอาจจะต่างกันเราก็พยายามไม่อยากเซาซีหลายคนบอกทำไมผมไม่โทรไม่ทักผมทักแล้วโทรแล้วแต่ว่ามันก็นี่แหละผมว่าสุดท้ายก็นี่ครับพอผมพูดไปเดี๋ยวก็มีคนไปโจมตีไปว่าอะไรกันอีกแต่ก็อย่างน้อยก็เรื่องนึงก็สำหรับผมแล้วกันมันชีวิตผมจะเป็นยังไงไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็พยายามจะพูดความจริงให้มันได้มากที่สุดนะครับผมเรื่องอะไรที่มันบอกไม่ได้ผมก็ไม่บอกแล้วก็จะอดทนรับผิดชอบในคำพูดของผมเหมือนวันนี้ที่ผมนั่งอ่านมาทั้งคืนนะครับสิ่งที่ผมทำให้ผมได้ตั้งหลักแล้วก็รู้สึกว่าอ้าววันนี้ผมออกมาผมขอโทษอีกทีนึงก็ได้เพราะผมลืมตัวไปนะครับผมมาอ่านคอมเมนต์แล้วเจอทางแฟนคลับเขาได้เตือนผมมากที่สุดนะครับ ผมเจอเป็นพันคอมเมนต์นะครับที่ว่าพูดมาแล้วผมก็รู้สึกว่า มันจริงมันจริงมันจริงแล้วผมก็มันจริง ผมไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขา ผมไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขานะครับผมเขายังไม่ได้ให้สถานะชาลีนี่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคิดนู่นคิดนี่หรือคำถามอะไรมากมายโอเคอันนี้ผมพอผมเข้าใจแล้ว
ก็คือ สิ่งที่เตือนสติเรา
ใช่เตือนสติผมก็คือผมขอบคุณจริงๆที่เตือนสติผมก็คือวันนี้ผมทราบแล้วว่าตัวผมยังไม่ได้มีสถานะหรืออะไรกับเขาซึ่งผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าทราบอะไรหลายๆอย่างก็ต้องขอโทษอันนี้ด้วยจริงๆครับผมขอโทษ
แต่คำนี้ทำให้เจ็บจี๊ดบ้างไหมอ่ะ
ไม่เจ็บจี๊ดผมเจอคำเจ็บจี๊ดกว่านี้มามากมายนะครับผมตลอดที่ผ่านมานะครับแต่ก็เอาเป็นว่าก็เชื่อใจผมเรื่องนึงว่าที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยผมทำด้วยใจผมจริงๆแล้วผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายไอ้สิ่งที่พวกคุณเห็นน่ะแล้วคุณบอกว่าไม่ต้องติดตามผมแล้วผมไม่เครียดเลยนะแต่ผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่คุณติดตามเนี่ยมันก็คือมาจากตัวผมหรือว่าสิ่งที่พวกคุณเห็นเขาน่ารักน่ารักในรสนิยมที่คนไทยชอบอ่ะ มันก็มาจากตัวผมนั่นแหละในสิ่งที่ผมปรับในสิ่งที่ผมสอนเขาหลายคนคงรู้แต่ตอนแรกว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เขาอาจทำให้พวกคุณเกลียดก็ได้หรือหยุดไปแล้วแต่เนี่ยคือคนที่ปรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคอยสอนว่าพวกคุณชอบอะไรคอยสอนพวกคุณที่เพิ่งชอบเขาเนี่ยพวกคุณไม่รู้หรอกว่าทุกอย่างมันเนี่ยคือมูลคุณอีกแล้วผมไม่เป็นไรก็คือว่า
มันผ่านการหล่อหลอมกันมา
มันเป็นสิ่งที่ว่าเราแนะนำครับผมก็ไม่ได้ผิดด้วยเพราะว่ามันคือคนที่ผมรักแล้วก็คือคนที่ผมอยากให้เขามีคนรักผมไม่ผิดที่ผม
ผ่านการแนะนำ
จะสอนและระหว่างทางผมบอกเพื่อนๆตลอดว่าให้ใช้สติในการดูอะไรที่มันจริงอะไรที่มันไม่จริงก็เราก็แยกแยะไปด้วยกันนะครับแต่ไม่เป็นไรตลอดมาผมก็มีความสุขมากแล้วผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะปรับความคุยหรือผมจะได้คำตอบไม่ได้อะไรก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ว่าเดี๋ยวมันเกิดขึ้นนะครับผมใช่
แล้วส่วนตัวแน็กรู้สึกว่ามันพอจะไปต่อได้ไหม
ผมบอกให้เลยเรื่องความรักไม่มีใครเดาอะไรได้นะครับผมแคร์ทุกคนแล้วก็แคร์ตัวเขาแคร์ทุกอย่างแล้วก็ต้องผมไม่อยากพูดนะตอนนี้ว่าอะไรจะเป็นยังไงครับเพราะว่าในความรักเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเกิดมาคนใกล้ตัวพอมีปัญหาสุดท้ายก็อาจจะดีกันก็ได้หรืออาจจะเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะจบความรักนี้ลงไปก็ได้มันเป็นไปได้หมดครับ
ดราม่ามาตลอดเลยอ่ะเราเหนื่อยไหมคะเราเหนื่อยไหมอ่ะตั้งแต่รับมือมา
มีมาตลอดมีมาตลอด เหนื่อยไหมนะครับผมตอบผมนะแม่งโคตรเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นความรักของคนสองคนเป็นการพูดของคนสองคนผมเนี่ยพยายามอดทนไม่พูดไม่อะไรในเรื่องอะไรมาหลายอย่างแต่สุดท้ายเป็นพวกคุณที่กดดันผมมาพิมพ์ผมจนลามไปห้องคนอื่นเพื่อนผมก็ไปพิมพ์ว่าแบบว่าให้ผมไปนู่นไปนี่ผมเลยรู้สึกว่าบางทีผมก็มีบางสิ่งที่เหมือนตอนหลังที่ผมพยายามออกมาพูดกับเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่าผมจะพยายามปรับให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นชีวิตไลฟ์ที่จริงมากขึ้นเป็นการใช้ชีวิตจริงที่พวกคุณจะได้เห็นมากขึ้นไม่แสดงอะไรมากเกินไปไม่เล่นอะไรที่มันหวือหวามากเกินไปแล้วก็อยู่ในกรอบแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งวันนี้ผมได้เห็นแบบมันเป็นสิ่งที่เตือนผมก็คือผมมีแฟนคลับเป็นเด็กๆใครจะมายุให้ผมมาหอมในจูบในกล้องเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นพวกนั้นหรอกเพราะว่าผมมาตั้งสติว่าเฮ้ยเราก็ต้องยังไงก็ต้องเป็นยังพอเป็นตัวอย่างให้คนได้บ้างอะไรเงี้ยก็คงเป็นอะไรที่ดีนะครับผม
คนฟังดูทั้งหมดขอย้อนกลับไปอันแรกของแน็กก่อนนะ เห็นไหม น้อยใจ
เรื่องผมไม่ใช่คนงอนคนที่ถ้าใครรู้นะคนทำงานแบบผมได้อยู่มาได้แบบนี้แล้วคุณพวกคุณด่าผมว่า นู่นนี่อ๋อเด็ก ผมบอกเลยเด็กคนไหนก็พาเข้ามาถึงจุดนี้ไม่ได้หรอก
เรายืนยันว่าเราอยากพูดความจริงเนาะ
อีกอย่างหนึ่ง
ผมก็ยังว่าหลายๆอย่างก็พูดความจริงคือต้องบอกก่อนว่าจุดประเด็นเมื่อวานที่มันเป็นเรื่องรุนแรงที่สุด คือต้องลองคิดกับการถ้าเป็นตัวเขาพูดบ้างหรืออะไรเงี้ยผมก็โดนถล่มมาตลอดอะไรผิดไม่ผิดผมยังพูดว่าผมโดดรับมาตลอดนะครับมันเป็นคำถามที่พวกคุณอยากรู้เองเพราะว่าเหมือนว่าเราไม่ได้คุยกันนะแล้วผมก็พยายามพิมพ์ถามนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาจี้ในไลฟ์ผมนะว่าแบบว่าสาวรออยู่สาวรออยู่เขารออยู่เขารออยู่มันเยอะมากมันคอมเมนต์เยอะมากจนมันกระโดดไปห้องอื่นว่าแบบเฮ้ยไปคุยกับห้องฝรั่งที่ว่าเขาเนี่ยเขาบอกว่ารออยู่จนผมก็เลยบอกว่า รอผมหน่อยสิผมรอมาข้ามวันข้ามวันมันก็คือข้ามวันจริงๆนะเพราะว่ามันไม่ได้เวลา 2-3 ชั่วโมงมันผมเป็นคำถามที่เราคุยกันแล้วผมก็อยากทราบคำตอบเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็รอตั้งแต่ 2 ทุ่มจนมันข้ามมา 3-4 ทุ่มอีกวันสำหรับผมมันก็เรียกว่าข้ามคืนได้นะใช่ไหมผมก็รอแล้วมันก็เป็นการอ่านแล้วก็แต่เราไม่เป็นไรเราชินแล้วแล้วก็ขอโทษด้วย
จริงเรา รู้สึกไงบ้างเขาอ่านไลน์เราแต่เขาไม่ตอบแชทเรา
ไม
มันเป็นไล่น์บอกว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ใช่คน อ่านไม่อ่านแล้วผม มังงงหรือแบบว่าเฮ้ยใครไม่ตอบข้ามวันมันเป็นเรื่องที่หลายหลายคู่ก็ต้องเจอแต่ไม่ใช่แต่ผมย้ำไปแล้วแต่พวกคุณไม่ฟังผมบอกว่ามันมีคำถามมันมีสิ่งบางอย่างที่ผมก็อยากรู้อยากเจออยากได้คำตอบบ้างเพราะเราบางทีเราก็หลงตัวเองนะครับจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนจะผูกพันกับเขาเราก็เลยอยากรู้เรื่องส่วนตัวนิดนึงบ้างก็เหมือนที่ว่าถ้าฝั่งน้นถามอะไรเรา
เหมือนเราชอบใครอย่างนี้ใช่ป่ะมันก็เลยเป็นธรรมดา
มันเหมือนเรา มันเหมือนแบบเราก็ให้เขารับรู้ชีวิตเราอะ
หมดทุกอย่างผมไม่ว่าจะเป็นงานทุกอย่างผมบอกทุกอย่าง
แต่เราอะ แต่เรากลับไม่รู้อะไรของเขา
ไม่อย่าพูดงั้นละกันเพราะเดี๋ยวมันก็โยงอะไรอีกแต่คือว่าพวกคุณถามผมผมก็ตอบพวกคุณเพื่อนๆถามผมก็ตอบนักข่าวถามผมก็ตอบมันก็เหมือนชีวิตเราเราให้เขาได้เจอทั้งหมดได้ทั้งหมดแล้วเราก็พยายามดูแลดีที่สุดแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรนะจะเป็นเรื่องงานจะทำอะไรสอนที่เราบอกหมดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้เพื่อนๆได้เข้าใจอีกแล้ว
งั้นแล้วหลังจากนี้ยังมีงานที่เขาจะต้องมีกลับมาทำอีกไหม
มี confirm ไหมคะว่าแบบแฟนๆจะได้เห็นคู่กันอีก
เดี๋ยวผมพูดคำนี้เหมือนนู่นอีกเหมือนครั้งนู้นผมพูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลยว่าผมมีงานจริงหรือผมหาแบบงานอะไรให้คนอื่นได้จริงผมจะบอกให้เลยนะครับหลายคนที่ เรื่องบางเรื่องเนี่ยผม ก็ไม่ค่อยนี่แต่บางเรื่องผมก็มีศักดิ์ศรีพอนะผมจะบอกให้ว่าใครที่ผมคิดว่าผม มาและให้เขามาเนี่ยเพื่อผมคิดแค่เรื่องเงินอย่างเดียวอะ
อ่า
คุณไม่ถามเลยพวกคุณรู้หรือเปล่าตัวเขายังไม่รู้เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับบางงานเนี่ยผมไม่ได้ตังค์นะครับแต่ผมอะพร้อมที่จะยืนข้างๆเขาอะ เพราะว่าเขาพูดไม่ได้เขาอะไรไม่ได้ผมเนี่ยเป็นคนยืนโดยที่ผมไม่ได้ค่าตัวนะแต่ทุกงานเขาได้หมดนะครับนี่คือสิ่งที่พวกคุณกำลังด่าผมอยู่ หรือบางงานเนี่ยที่ถ้าใครไม่สบายใจอยากได้เงินก้อนนึงเงินผมก่อนเองนะผมไม่ได้นะครับในหลายๆตัว
ควานออกก่อนด้วย
ใช่แต่มันคือความสุขของผมพวกคุณไม่ต้องมาพูดว่าผมอะไรนี่คือความสุขที่พวกคุณไม่รู้หรืออะไร
คือถ้าเราทำงานกับเขาเราไม่เคยเอาเปรียบเขาใช่ไหม
ผมไม่ได้เอาเปรียบนะครับผมพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาเพราะว่าเจตนาก็คืออยากมาทำงานใช่ไหมเขาว่ากำลังอยากหาเงินเพื่อทำนู่นทำนี่ผมก็ทำให้ดีที่สุดแล้วถึงตัวผมจะไม่ได้อะไรในบางช่วงดังอะไรแต่ผมต้องมารับนู่นรับนี่แต่ก็ไม่เป็นไรใช่
แน็กจริงใจอะไร
ทุ่มเทมากค่ะ
ผมถามเด็กว่าทำไมบอก
บางงานไม่เอาค่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมข้าถึงเป็นคนจริงใจขนาด
เอ้ย ผมเป็นงี้มานานแล้วผมเป็นงี้มานานแล้วผมเคยต้องชดใช้อะไรมามากมายหมดตัวผมก็เคยทำมาแล้ว มันจะเกิดขึ้นอีกผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วใช่
ครั้งก็จะเป็นอะไรไป เนาะ
อีก10 ครั้งก็ไม่เป็นไร
แน็ก
<laughs> ไม่เป็นไรเอาไว้ว่าคือผมมีความสุขแล้วผมยังย้ำอีกคำเดิมนะครับว่า ไปมีอะไรก็มาลงที่ผมแล้วผมจะย้ำว่า ผมยังเดาไม่ได้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงผมยังพูดไม่ได้ตัวผมเองยังไม่รู้เลยเพราะนี่มันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงผสมการแสดงด้วยใน PK มันก็มีการแสดงบ้างแต่นี่คือเรื่องจริงของผมที่ผมเป็นผมพูดจริงเพราะพวกคุณอยากให้ผมพูดจริงเพราะผมไม่พูดจริงพวกคุณก็มาด่าผม
ถ้าวันข้างหน้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคาดหวังหรือแน็กเองอาจจะมองภาพบางอย่างไว้อะไรเงี้ยเราจะเสียใจไหมอ่ะ
ก็ร้องไห้ดิก็ร้องไห้ไปด้วยกันเนี่ยแค่นั้นเอง
ไม่หรอก
ก็ร้องไห้ไปด้วยกันเลยโอ้โหเรื่องเล็กน้อย
สไลด์ป่ะ
ฝาก
ธรรมดาธรรมดา
สไลด์ร้องไห้ป่ะ
อะไรนะ
สไลด์ร้องไห้
จะอะไรร้องไห้ไหมอ่ะ
ไลฟ์ร้องไห้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดของผมจริง20 ปีผมไม่ได้ร้องไห้ออกมาบ่อยแทบไม่เคยเลย มันมีเบื้องหลังอะไรเยอะมากมายครับผมใช่
ฝากถึงแฟนๆที่เขาอาจจะติดตามช่วงนี้แล้วเขาเครียดไปตามกับเรา
หรือเป็นห่วงอะไรเงี้ย
ดี
เป็นห่วงฝากบอกแฟนๆหน่อยครับคือกระจายข่าวให้
ค่ะ
เครียดไปด้วยกันนะครับมีความสุขไปด้วยกันนะครับแล้วก็ผ่านทุกช่วงเวลาไปด้วยกันนะครับนี่ครับเพราะว่าผมเอา ความรักมาเล่นในออนไลน์นะทุกคนก็เห็นไปด้วยกันผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกันตัวผมก็เป็นยังไงก็ด่าได้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมด่าผมได้ผมไม่ฟ้องใครอยู่แล้วผมไม่เคยฟ้องแต่บอกเลยว่าอย่าไปด่าคนอื่นอย่าไปด่าคนอื่นนะครับถึงเขาจะเป็นคนต่างชาติผมย้ำจำคำจากปากผมไว้นะครับด่าผมผมไม่เคยฟ้องใครอยู่แล้วแต่อย่าไปด่าคนอื่นนะครับผมจะย้ำคำนี้จริงๆการฟ้องมันน่ากลัวมากแล้วพวกคุณต้องมาชดใช้โดยที่แบบบางคนมารักผมแล้วก็ไปด่าถึงโยงถึงคนอื่นผมบอกเลยว่าหยุดตอนนี้นะครับระวังไว้เพราะว่าพวกคุณจะโดนฟ้องโดยไม่รู้ตัวไม่คุ้มฟ้องมาพวกคุณก็ป่าวประกาศไม่ได้ ไม่คุ้มมีอะไรจะอยากด่าใครมาลงที่ชาลีนี่พร้อมรับตลอดอยู่แล้ว
แน็กพี่ขอถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นเนาะ
<laughs>
หลายคนชมว่าช่วงนี้แบบว่าเป็นแน็กร่างทองของแท้ รู้สึกไงบ้างแบบหล่อ
ดีครับ
อะไรเงี้ยหล่อแบบกล้ามใหญ่กล้ามโต
ก็ โอ้โห ขอบคุณทุกคนมากจริงคือมาเรามายิ้มแย้มกันบ้างขอโทษด้วยนะครับถ้าพูดอะไรไม่
น้อยใจไหมคะ
เรื่อง ผมไม่ใช่คนงอนคนที่ถ้าใครรู้นะครับคนทำงานแบบผมได้อยู่มาได้แบบนี้แล้วคุณพวกคุณด่าผมว่า นู่นนี่อ๋อเด็ก ผมบอกเลยเด็กคนไหนก็พาเข้ามาถึงจุดนี้ไม่ได้หรอก
เรายืนยันว่าเราอยากพูดความจริงเนาะ
อีกอย่างหนึ่ง
ผมก็ยังย้ำว่าหลายๆอย่างก็พูดความจริงคือต้องบอกก่อนว่าจุดประเด็นเมื่อวานที่มันเป็นเรื่องรุนแรงที่สุดคือต้องลองคิดกับการถ้าเป็นตัวเขาพูดบ้างหรืออะไรเงี้ยผมก็โดนถล่มมาตลอดอะไรผิดไม่ผิดผมยังพูดว่าผมโดดรับมาตลอดนะครับมันเป็นคำถามที่พวกคุณอยากรู้เองเพราะว่าเหมือนว่าเราไม่ได้คุยกันนะแล้วผมก็พยายามพิมพ์ถามนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาจี้ในไลฟ์ผมนะว่าแบบว่า สาวรออยู่สาวรออยู่เขารออยู่เขารออยู่มันเยอะมากมันคอมเมนต์เยอะมากจนมันกระโดดไปห้องอื่นว่าแบบเฮ้ยไปคุยกับห้องฝรั่งที่ว่าเขาเนี่ยเขาบอกว่ารออยู่จนผมก็เลยบอกว่า รอผมหน่อยสิผมรอมาข้ามวันข้ามวันมันก็คือข้ามวันจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เวลา 2-3 ชั่วโมงมันผมเป็นคำถามที่เราคุยกันแล้วผมก็อยากทราบคำตอบเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็รอตั้งแต่ 2 ทุ่มจนมันข้ามมา 3-4 ทุ่มอีกวันสำหรับผมมันก็เรียกว่าข้ามคืนได้อะนะใช่ไหมผมก็รอแล้วมันก็เป็นการอ่านแล้วก็แต่เราไม่เป็นไรเราชินแล้วแล้วก็ขอโทษด้วย
จริงๆเรา รู้สึกไงบ้างที่เขาอ่านไลน์เราแต่เขาไม่ตอบแชทเรา
ไม
อาจจะไล่น์บอกว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ใช่คน อ่านไม่อ่านแล้วผม มังงงงหรือแบบว่าเฮ้ยใครไม่ตอบข้ามวันมันเป็นเรื่องที่หลายคู่ก็ต้องเจอแต่ไม่ใช่แต่ผมย้ำไปแล้วแต่พวกคุณไม่ฟังผมบอกว่ามันมีคำถามมันมีสิ่งบางอย่างที่ผมก็อยากรู้อยากเจออยากได้คำตอบบ้างเพราะเราบางทีเราก็หลงตัวเองนะครับจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนจะผูกพันกับเขาเราก็เลยอยากรู้เรื่องส่วนตัวนิดนึงบ้างก็เหมือนที่ว่าถ้าฝั่งน้นถามอะไรเรา
เหมือนเราชอบใครอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เลยเป็นธรรมดา
มันเหมือนเรา มันเหมือนแบบเราก็ให้เขารับรู้ชีวิตเราอะ
หมดทุกอย่างผมไม่ว่าจะเป็นงานทุกอย่างผมบอกทุกอย่าง
แต่เราอะ แต่เรากลับไม่รู้อะไรของเขา
ไม่อย่าพูดงั้นละกันเพราะเดี๋ยวมันก็โยงอะไรอีกแต่คือว่าพวกคุณถามผมผมก็ตอบพวกคุณเพื่อนๆถามผมก็ตอบนักข่าวถามผมก็ตอบมันก็เหมือนชีวิตเราเราให้เขาได้เจอทั้งหมดได้ทั้งหมดแล้วเราก็พยายามดูแลดีที่สุดแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรนะจะเป็นเรื่องงานจะทำอะไรสอนที่เราบอกหมดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้หลายคนได้สบายใจอะไรเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างนี่เหมือนกันคือถึงขั้นบอกว่าเอ๊ะงานวงการละครอะไรเงี้ยเราได้เห็นคอมเมนต์
ผมจะบอกให้การละครเนี่ยพวกคุณเป็นคนเริ่มมาเองก่อนนะแล้วผมก็มาพูดตามพวกคุณคือต้องบอกก่อนว่าไอ้คำว่า
อย่าเพิ่งวิ่ง
อย่าเพิ่งวิ่งนะพวกพี่วิ่งตามนะพวกพี่วิ่งตามนะ
ไอ้คำว่าการละครเนี่ยนึกดีๆใครเป็นคนพูดก่อนคนที่รักคนนั้นแหละคนที่ว่าพิมพ์ก่อนว่าทำมันน่ารักว่าเฮ้ยเพราะว่าเวลาเขาเล่นตกใจแล้วพวกคุณพิมพ์ส่วนผมมันจะย้ำตลอดว่าเฮ้ย ตอนแรกอ่ะผมบอกว่ามันต่างกันนะก็ดูเวลาที่เขา PK ที่เราอยู่ด้วยกันหรือว่าตอนที่เราสัมภาษณ์รายการหรือว่าเบื้องหลังเราสองคนอาจจะเป็นอีกคนก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าแล้วผมก็เอาคำของเพื่อนมาใช้บวกกับว่าผมก็บอกผมก็พูดตรงๆอ่ะว่ามันมีการ
ทำไมผมแบตหมดโคตรง่ายเลย ฝากทุกคนแชร์ช่องนะฮะช่องพี่ต้อม แบตหมด
acting อ่ะมันมีการแสดงรวมถึงตัวผมด้วยแต่ตัวผมเนี่ยเอาใจเข้ามาด้วยไม่ได้ผิดนะครับทุกคนที่เข้ามาคือมีการแสดงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกี่คนกี่คนต่างช่องต่างชาติผมอ่ะทุกคนพอมันเข้านั่นอ่ะ คุณก็ต้องมีการแสดงที่มันน่ารักมันอะไรเข้ามาเสริมเพื่อให้พวกคุณ
ทุกคนฝากแชร์เลยนะช่องพี่ต้อมมีปัญหานะ
หลงรักใช่เปล่าเพราะสุดท้ายมันก็ มันคืองานน่ะในจอนั้นมันคืองานจริงๆแบบ
ย้ายมาดูนี่ก่อน
เนี่ย
จริงๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้พวกคุณแบบให้เพื่อนๆได้เข้าใจอีกแล้ว
งั้นแล้วหลังจากนี้ยังมีงานที่เขาจะต้องมีกลับมาทำอีกไหม
มี confirm ไหมคะว่าแบบแฟนๆจะได้เห็นคู่กันอีก
เดี๋ยวผมพูดคำนี้เหมือนนู่นอีกเหมือนครั้งนู้นผมพูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลยว่าผมมีงานจริงหรือผมหาแบบงานอะไรให้คนอื่นได้จริงผมจะบอกให้เลยนะครับหลายคนที่ เรื่องบางเรื่องเนี่ยผม ก็ไม่ค่อยนี่แต่บางเรื่องผมก็มีศักดิ์ศรีพอนะผมจะบอกให้ว่าใครที่ผมคิดว่าผม มาและให้เขามาเนี่ยเพื่อผมคิดแค่เรื่องเงินอย่างเดียวอะ
อ่า
คุณไปถามเลยพวกคุณรู้หรือเปล่า ตัวเขายังไม่รู้เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับ บางงานเนี่ยผมไม่ได้ตังค์นะครับ แต่ผมอะพร้อมที่จะยืนข้างๆเขาอะ เพราะว่าเขาพูดไม่ได้เขาอะไรไม่ได้ ผมเนี่ยเป็นคนยืนโดยที่ผมไม่ได้ค่าตัวนะแต่ทุกงานเขาได้หมดนะครับ นี่คือสิ่งที่พวกคุณกำลังด่าผมอยู่ หรือบางงานเนี่ยที่ถ้าใครไม่สบายใจอยากได้เงินก้อนนึงอะเงินผมก่อนเองนะผมไม่ได้นะครับ ในหลายๆตัว
ควานออกก่อนด้วย
ใช่ แต่มันคือความสุขของผม พวกคุณไม่ต้องมาพูดว่าผมอะไร นี่คือความสุขที่พวกคุณไม่รู้หรืออะไร
คือเราทำงานกับเขาเราไม่เคยเอาเปรียบนะคะเราพูด
ผมไม่ได้เอาเปรียบนะครับ ผมพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา เพราะว่าเจตนาก็คืออยากมาทำงาน ใช่ไหมเขาว่ากำลังอยากหาเงินเพื่อทำนู่นทำนี่ ผมก็ทำให้ดีที่สุดแล้ว ถึงตัวผมจะไม่ได้อะไรในบางช่วงดังอะไร แต่ผมต้องมารับนู่นรับนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรใช่
คือแน็กจริงใจอะไร
ทุ่มเทมากอะค่ะ
คนถามเต็มเลย
บางงาน
ชอบ
ว่าทำไมบอก
ไม่เอาค่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมข้าถึงเป็นคนจริงใจขนาด
เอ้ย ผมเป็นงี้มานานแล้ว ผมเป็นงี้มานานแล้ว ผมเคยต้องชดใช้อะไรมามากมายหมดตัวผมก็เคยทำมาแล้ว มันจะเกิดขึ้นอีกผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วใช่
อีกสักครั้งก็จะเป็นอะไรไป เนาะ
อีก10 ครั้งก็ไม่เป็นไร
แน็ก
<laughs> ไม่เป็นไร เอาไว้ว่าคือผมมีความสุข และผมยังย้ำอีกคำเดิมนะครับว่า ไปมีอะไรก็มาลงที่ผมแล้วผมจะย้ำว่า ผมยังเดาไม่ได้ว่าข้างหน้ามันเป็นยังไง ผมยังพูดไม่ได้ ตัวผมเองยังไม่รู้เลย เพราะนี่มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงผสมการแสดงด้วย ใน PK มันก็มีการแสดงมั่ง แต่นี่คือเรื่องจริงของผมที่ผมเป็น ผมพูดจริงเพราะพวกคุณอยากให้ผมพูดจริง เพราะผมไม่พูดจริงพวกคุณก็มาด่าผม
ถ้าวันข้างหน้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคาดหวังหรือแน็กเองอาจจะมองภาพบางอย่างไว้อะไรเงี้ยเราจะเสียใจไหมอะ
ก็ร้องไห้ดิก็ร้องไห้ไปด้วยกันเนี่ยแค่นั้นเอง
ไม่หรอก
ก็ร้องไห้ไปด้วยกันเนี่ยโอ้โหเรื่องเล็กน้อย
สไลด์ป่ะ
ฝาก
ธรรมดาธรรมดา
สไลด์ร้องไห้ป่ะ
อะไรนะ
สไลด์ร้องไห้
จะอะไรร้องไห้ไหมอะ
ไลฟ์ร้องไห้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดของผมจริง20 ปีผมไม่ได้ร้องไห้ออกมาก่อนหรือแทบไม่เคยเลย มันมีเบื้องหลังอะไรเยอะมากมายครับผมใช่
ฝากถึงแฟนๆที่เขาอาจจะติดตามช่วงนี้แล้วเขาเครียดไปตามกับเรา
หรือเป็นห่วงอะไรเงี้
ดี
เป็นห่วงฝากบอกแฟนๆหน่อยครับคือกระจายข่าวให้
ยค่ะ
เครียดไปด้วยกันนะครับ มีความสุขไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผ่านทุกช่วงเวลาไปด้วยกันนะครับเนี่ยเพราะว่าผมเอา ความรักมาเล่นในออนไลน์แล้วทุกคนก็เห็นไปด้วยกัน ผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกัน ตัวผมก็เป็นยังไงก็ด่าได้ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมด่าผมได้ผมไม่ฟ้องใครอยู่แล้วผมไม่เคยฟ้องแต่บอกเลยว่าอย่าไปด่าคนอื่น อย่าไปด่าคนอื่นนะครับ ถึงเขาจะเป็นคนต่างชาติผมย้ำจำคำจากปากผมไว้นะครับ ด่าผมเถอะผมไม่เคยฟ้องใครอยู่แล้ว แต่อย่าไปด่าคนอื่นนะครับ ผมจะย้ำคำนี้จริงๆการฟ้องมันน่ากลัวมาก แล้วพวกคุณต้องมาชดใช้โดยที่แบบบางคนมารักผมแล้วก็ไปด่าถึงโยงถึงคนอื่นผมบอกเลยว่าหยุดตอนนี้นะครับระวังไว้เพราะว่าพวกคุณจะโดนฟ้องโดยไม่รู้ตัว ไม่คุ้มฟ้องมาพวกคุณก็ป่าวประกาศไม่ได้ ไม่คุ้มมีอะไรอยากด่าใครมาลงที่ชาลีนี่พร้อมรับตลอดอยู่แล้ว <laughs>
เอาแน่งั้นพี่ขอถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นเนาะ หลายคนชมว่าช่วงนี้แบบว่าเป็นแน็กร่างทองของแท้ รู้สึกไงบ้างแบบหล่อ
ดีครับ
เหมือนแล้วหล่อแบบกล้ามใหญ่กล้ามโต
ก็ โอ้โห ขอบคุณทุกคนมากจริงคือมาเรามายิ้มแย้มกันบ้างขอโทษด้วยนะครับถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจใครไปเมื่อกี้ก็ขอโทษจริงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผม มีคนเกลียดก็ต้องมีคนเกลียดมากขึ้น
ไม่หล่อเอาทำไมหล่ออะความหล่อ
<laughs> ไม่เป็นไรก็คือ หล่อขึ้นก็ต้องบอกเลยว่าเพราะแต่งหน้าทำผมนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราจะไม่ยอมฉีดสเปรย์ฉีดอะไรเลยถูกปะ
แต่งหน้า ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยครับ
แป้งเบิ้มโดนหน้าแน็กไหม
เอาเราโอ้แพ้
ผมว่าก็จะหยุดอยู่เหมือนกันคือไม่หยุดหรอกผมอยากจะ ปรับการทำงานผมแพ้คือหลายคนรู้อยู่แล้วว่าผมแพ้สเปรย์แพ้เครื่องสำอางแต่สิ่งที่ผมทำคือ 40-50 วันนะผมกินแก้แพ้ดักไว้ก่อนทำงานแล้วก็ดักกินตลอดเมื่อกี้ก็ต้องกินตลอดนะครับมันก็เป็นอะไรที่ต้องแลกกันมาแลกกันมาเนี่ยแหละแต่ว่าสุดท้ายก็คือถ้ายังอยากอยู่ก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีเพราะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองมันอาจจะลามไปถึงก็ได้เดี๋ยวรอวันที่มันขึ้นหน้าผมก็ได้หยุดงานแล้ว <laughs> ครับผม
ไม่จะโชว์ได้โชว์กล้ามอีกไหมคะงานแบบ
เนี่ยวันนั้นนะผมกำลังจะโชว์กล้ามเลยผมกำลังเริ่มโชว์กล้ามอยู่ 3-4 วันนะครับผมแล้วก็มีไอ้อันเนี้ยมาให้ผมได้หยุดโชว์เสียดายจริงๆเลย
อ๋อเนี่ยแสดงว่ามันเพิ่งขึ้นเหรอแน็ก
เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นผมยังถ่ายวิดีโอที่แบบว่านับวันถ่ายจากจอจริงๆให้มันเห็นเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วผมแบบผมลดน้ำหนักโหดมากในวันเดียวครับตอนนั้นผมอ้วนอ้วนหุ่นเพจเลยแล้วผมก็ใช้วิธีแบบของผมที่ว่าลดแบบโหดตึ้มเดียวแล้วก็ตั้งใจว่าจะถ่ายให้เห็นทุกวันก็ถ่ายอยู่ได้3 วันไอ้นี่มันก็พึบขึ้นมาเลยครับผม
อาการแพ้ที่มันเป็นบ่อยๆอะมันมีผลกับงานแน็กไหมอ่ะ
มีครับมีแน่นอน ผมใส่แต่เสื้อปิดคอเพราะว่ามันบางทีบางคนดูมันก็น่าเกลียดมากเลยนะครับบางทีเราส่องกระจกแล้วก็รู้สึกว่าแบบเห็นบางคนบอกว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเขาบางไอสิวสเตียรอยด์นะที่ว่าแบบได้ทดลองใช้ของแล้วมันหายยากเพราะว่ามันด้วยการสะสมของหลายๆอย่างผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ตัวเร่งขาวตัวนู่นนี่สเปรย์ผมทุกวันอ่ะมันแพ้ทุกวันแล้วเรากินยาดักมันไว้พอวันนึงมันทนไม่ไหวมันก็ปะทุออกมาบางคนเครียดนะครับผมเพราะมันเป็นเยอะมากแล้วมันน่าเกลียดนะเวลาเรามองอะไรเงี้ยแต่ตัวผมก็คือย้ำว่า ก็ดีนะผมให้เลือกนะครับตอนนี้เลยนะเอากูเอาเป็นเพราะผมไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วผมก็ส่องกระจกทุกวันแล้วก็รู้สึกแบบว้าว แม่งน่าเกลียดชิบหายเลย แล้วก็ ยิ้มให้รอยพวกนี้มันแล้วก็ในการที่ว่าเราทำงานกำลังดีชีวิตกำลังดีมันต้องมีอะไรที่มาเบรก
อุปสรรค
อุปสรรคที่ทำให้ลำบากขึ้นมากจากที่เราได้ถ่ายงานแม้แต่เป็นคอวียังไม่ได้เลย
อันนี้หาหมอแล้ว
หาแล้วหาหลายที่นะครับก็คือเขาบอกว่าสุดท้ายต้องปล่อยให้มันได้หายไปด้วยความซวยก็คือตอนแรกหาบางที่ไม่ค่อยรู้คือบางที่มันไม่ใช่เฉพาะทางจริงหรืออะไรเงี้ย ด้านให้สเตียรอยด์มาทาไอยาที่มันผสมมันเลยพึบขึ้นมาอีกก็เลยเป็นว่าการรักษามันคือพักผ่อนครับ นอนให้เพียงพอแล้วก็หยุด ใครแพ้อะไรนะครับวิธีง่ายนิดเดียวเลี่ยงจากสิ่งนั้นมันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นเองแต่ว่าสุดท้ายมันก็คุณก็ต้องยอมรับในแผลเป็นที่มันจะขึ้นแล้วก็ต้องรักษามันไปมีทั้งหลายคนเป็นเราก็ต้องเป็นแบบเขาได้เหมือนกันนั่นแหละ
บอกว่าแบบได้ฮาๆหลายคนบอกว่าหล่อแพงแพงกี่บาท
เหรอ
ใช่
5 บาท
ให้ตัวเอง
ทำไม 5 บาทอ่ะ
5 บาทเองเหรอ
ไม่เนี่ยตลกตลกบางวันก็มีสาระบ้างบางวันก็ไม่มีสาระบ้างก็
แต่หล่อแพงไหมยอมรับไหมหล่อแพง
ไม่แพงมากหรอกครับผม
ซื้อได้เหรอ
ไม่ได้คือรอตลกไปนะครับขอได้ความรักจากเพื่อนๆก็ดีใจน่ารักพอละครับผม
เอาเมื่อไหร่จะจัด fan meeting กันอ่ะ ถามเลยเนี่ย
ก็แบบไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่แต่ว่าคือใจก็อยากจัดมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพอจัดจริงจะมีคนมากี่คนแต่ว่าก็เดี๋ยวถ้า
ป้า